สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอ้ำจะพาทุกคนมาดูแอปอ่านข่าวแล้วได้เงินด้วยค่ะทุกคนบางคนนะคะ ก็อ่านข่าวเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ว่าการที่เราอ่านข่าวเนี่ยสามารถแลกเงินได้ด้วยนะคะ และข้อดีของแอปนี้นะคะ ก็คือถอนเงินเข้า True Money ได้ค่ะทุกคนใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารน้องๆคนไหนที่มีแค่ True Money ก็สามารถทำได้นะคะ และอันนี้ก็จะเป็นยอดที่อ้ำได้ถอนออกมาค่ะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อโหลดแอปมาดูก่อนได้นะคะ หลังจากโหลดแอปมาแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับ Facebook Line หรือว่าเบอร์มือถือได้เลยสำหรับคนที่สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้1,000เหรียญเลยนะคะ ซึ่ง 1,000 เหรียญที่เราเพิ่งได้เมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถแลกได้ 1 บาทนะคะ ทุกคนสามารถสะสมเหรียญไปเรื่อยๆทำกิจกรรมไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อรอถอนรวดเดียวได้เลยนะคะ ในแอปไม่ได้มีแค่อ่านข่าวนะคะ ทุกคนแต่ว่ามีกิจกรรมอื่นๆให้ทำ mission อื่นๆให้ทำอีกด้วยนะคะ เช่นถามตอบอะไรเงี้ยเดี๋ยวอ้ำจะลองทำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะอ้ำก็กดเข้ามาตอบแบบสอบถามปกติเลยนะคะ หลังจากตอบแบบสอบถามเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะได้เหรียญเนี่ยเลยค่ะ 500 เหรียญนะคะเห็นไหมอ้ำได้มาแล้ว 500 เหรียญง่าย ๆ เลย และตรงนี้ก็จะมีให้กด login เพื่อรับรางวัลหรือว่ารับเหรียญด้วยนะคะ ทุกคนก็สามารถกดได้ทุกวันเลย และอ้ำจะทำอีกหนึ่งกิจกรรมให้ทุกคนได้ดูก่อนจะพาทุกคนไปอ่านข่าวนะคะ นั่นก็คือการกดติดตามไทยเดลี่นะคะ เป็นเพจเขานะคะ พออ้ำกดติดตามปุ๊บอ้ำก็จะได้เหรียญมา 2,000 เหรียญค่ะทุกคน จากนั้นอ้ำจะไปอ่านข่าวแล้วค่ะอ้ำก็จะมาที่หน้าแรกนะคะ แล้วอ้ำก็เลือกไปที่ข่าวที่อ้ำจะอ่านนะคะ หลังจากนั้นอ้ำก็เลื่อนอ่านเลยนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าด้านมุมด้านล่างนะคะ มันจะมีตัวแบบวงกลมแล้วก็วิ่งอยู่ตลอดเวลา อันนั้นคือมันจะจับดูว่าเราอ่านข่าวอยู่ไหมนะคะอ้ำก็ได้มา 170 เหรียญค่ะทุกคน ซึ่งเราก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ตัว AI มันจับว่าเรามีการอ่านข่าวจริง ๆนะคะ หลังจากที่เราอ่านข่าวจบนะคะ หรือว่าตัว AI มันวิ่งวนครบเป็นวงกลมแล้วเราจะได้เหรียญมานะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้แบบเหรียญที่เยอะพอที่จะถอนค่ะ นอกจากจะมีข่าวให้อ่านแล้วก็ยังมีวิดีโอให้เราดูนะคะ ทุกคนมีวิดีโอบันเทิงต่างๆ วิดีโอข่าวต่างๆนะคะ หรือว่าวิดีโอที่มันมาจาก TikTok ก็มีให้ดูเลยนะคะ ทุกคนสามารถเลือกดูตามที่เราชอบ และหลังจากที่เราดูเราก็จะได้เงินเหมือนกันนะคะ ทุกคนคือทุกอย่างที่อยู่ในแอปเนี้ยเราสามารถเลือกทำได้เลย ถ้าทำแล้วเราก็จะได้เงินทุกอย่างเลยค่ะ และสำหรับตัวแอป Thai Daily นะคะ ใครที่อยากดูเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะใส่ลิงก์ไว้ให้เพื่อไปดูเพิ่มเติมนะคะ และสำหรับตัวกิจกรรมนะคะ ทุกคนสามารถเลือกทำตามความต้องการหรือว่าความสะดวกของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมอ่านรายละเอียดของตัวกิจกรรมให้ละเอียดด้วยนะคะ ก่อนที่จะเลือกทำนะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย